สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99
สวัสดีค่ะวันนี้ทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะได้ลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนพิธีสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุและทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2568 บ้านควนสามัคคีหมู่ที่ 1 วัดควนสามัคคีนะคะตำบลพ่วงพรหมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก่อนอื่นดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะได้ที่กล่องรับสัญญาณดาวเทียมจาน PSI ช่อง 73 ช่อง 113 นะคะทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel ทางเพจให้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะวัดควนสามัคคีเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาหลายสิบปีในทุกๆปีก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่และต่างจังหวัดได้เดินทางมาร่วมทำบุญในเทศกาลประเพณีต่างๆนะคะโดยเฉพาะวันนี้ได้มีพระประหลัดชำนาญศักดิ์ถาวธรรมโมนะคะเจ้าอาวาสวัดควนสามัคคีพร้อมคณะกรรมการจัดงานของวัดควนสามัคคีชาวบ้านร่วมกันจัดกิจกรรมสรงน้ำพระขอพรผู้สูงอายุและทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นมาเพื่อสมทบทุนเพื่อที่จะบูรณาการสิ่งก่อสร้างภายในวัดให้เจริญต่อไปนะคะ ช่วงเช้าของวันนี้วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 ก็ได้มีผู้ใหญ่วิชิตชูลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ในเขตรับผิดชอบได้เดินทางมาต้อนรับพุทธบริษัทที่ทยอยเดินทางมาร่วมทำบุญนะคะมาทำบุญวันนี้ก็จะมีกองเจดีย์ทรายนะคะแล้วก็มีการทำบุญถวายปัจจัยหลายๆอย่างนะคะให้กับวัดควนสามัคคีนะคะถือว่าเป็นการช่วยเหลือทางวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบสานต่อไปนะคะเมื่อถึงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาของวันนี้นะคะก็ได้มีขบวนแห่พุ่มผ้าป่าสามัคคีคณะนางรำแต่งกายใส่เสื้อลายดอกสวยงามมากๆนะคะและในขบวนก็จะมีสจ.วัชรินทร์สุขใสสจ.บอยเขต2นะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมไปด้วยผู้ใหญ่วิชิตชูลีนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะคะแล้วก็ชาวบ้านที่มาร่วมบุญในวันนี้จำนวนมากนะคะมาหลากหลายพื้นที่นะคะมาร่วมทำบุญให้กับวัดควนสามัคคีนะคะในวันนี้นะคะในขบวนก็แห่บริเวณรอบศาลาการเปลี่ยนจำนวน3รอบนะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการทางศาสนานะคะเมื่อถึงพิธีการทางศาสนาก็ได้เรียนเชิญสจ.วัชรินทร์สุขใสนะคะสจ.บอยนะคะเขต2ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะแล้วก็ทำพิธีทอดผ้าบังสุกุลนะคะการทำบุญวันนี้ก็มีการตักบาตร สามเณรภาคฤดูร้อนด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ไปต่อที่การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะโดยมีผู้ใหญ่วิชิตชูลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะคะวันนี้ท่านก็ได้รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแล้วก็มีการมอบของขวัญให้ด้วยนะคะแล้วก็เราจะได้ไปต่อที่สำนักสงฆ์บ่อทานนะคะตรงนั้นก็เป็นเขตพื้นที่บ้านพลุส้มนะคะก็ได้มี สจ.วัชรินทร์สุขใสสจ.บอยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขต2ได้เดินทางไปร่วมกับผู้ใหญ่วิชิตชูลีแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหลาย ๆ พื้นที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะทำพิธีการทางศาสนาตามลำดับขั้นตอนนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการอิ่มบุญกันมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มีการร่วมมือร่วมใจ และก็ช่วยเหลือทางวัดกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปกราบนมัสการพระประหลัดไกรสอนเกษโรด็อกเตอร์นะคะ เจ้าคณะตำบลประสงค์นะคะ เชิญค่ะ
ครับก็ขอเจริญพร ซึ่งวันนี้เป็นวันสงกรานต์เป็นประเพณีไทยปี 2568 ซึ่งวันนี้วัดควนสามัคคีก็ได้จัดให้มีการสรงน้ำ และทอดผ้าป่า ฉลองสามเณรภาคดูร้อนเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้ก็ได้มีการส่งน้ำผู้สูงอายุ ส่งน้ำพระภิกษุสามเณรและอดีตเจ้าวาดในวัดควนสามัคคีแห่งนี้ เพื่อจะได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยพร้อมทั้งสร้างความสมัครสมานสามัคคีเพื่อให้เกิดขึ้นในชุมชนท้องถิ่นณที่นี่เพื่อจะได้หลอมรวมพุทธศาสนิกชนทั้ง 4 ฝ่ายได้มาร่วมกันพร้อมทั้งได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีทั้งบรรพชนที่ได้อยู่ในวัดแห่งนี้ เพื่อจะได้สืบสานประเพณีไทยแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับท่านผู้ใหญ่วิชิตชูลีนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลพ่วงพรหมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้ท่านได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และก็เทศกาลวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมนายวิชิตชูลีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลพ่วงพรหมพร นะครับวันนี้ก็วันที่ 13 เมษายนนะครับ ซึ่งเป็นวันสงกรานต์ก็ทางวัด ควนสามัคคีนะครับ ได้จัดรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ ก็เป็นประเพณีนะครับจัดทุกปี สุดท้ายนี้ก็ ขออวยพรให้ผู้สูงอายุทุกท่านนะครับเป็นร่มโพร่มไทร อยู่กับลูกหลานนานๆครับผม
ค่ะอยากจะถามผู้ใหญ่สักนิดนึงนะคะว่าโอกาสหน้านะคะ ถ้าผู้ใหญ่ได้เป็นผู้นำท้องที่หรือว่าผู้นำท้องถิ่นผู้ใหญ่จะดำเนินการและก็ขับเคลื่อนเกี่ยวกับกิจกรรมในชุมชนอย่างไรบ้างนะคะ
ผมจะขับเคลื่อนกิจกรรมนะครับ ให้ก้าวหน้าและสืบเนื่องต่อไปอย่างเต็มที่ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครับกราบสวัสดีนะครับ นายเรวัตแก้วประกอบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพวงพรหมคอนและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพวงพรหมคอนประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพวงพรหมคอนนะครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับตลอดถึงนายวิจิตรจูลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลพวงพรหมคอนนะครับและก็ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการตลอดแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามารวมงานบุญในวันนี้นะครับก่อนอื่นครับผมสจ.วัชรินทร์สุขใสสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเคียนซาเกียรติร่องก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เห็น ผู้มีจิตศรัทธามารวมบุญในงาน มงคลนะครับหรือว่างานทอดผ้าป่าสามัคคีและก็เป็นงานประจำปีในการ รดน้ำผู้สูงอายุและก็เป็นวันที่อาบน้ำหลวงพ่อปานนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ รุ่งท่านและผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบุญในงานบุญครั้งนี้นะครับกับผมในนามตัวแทนของอำเภอเคียนซาก็ต้องก็ อวยพรให้ ทุกๆท่านนะครับ และครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณครับ
ชื่อประเสียรเปียกลิ่นครับ ตำแหน่งไวยาวัจกรของวัดควนสามัคคี
วันนี้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีและก็สรงน้ำพระ การทอดผ้าป่าสามัคคีนี่จุดประสงค์ในการที่จะสมทบเงินไปบูรณาการเรื่องใดบ้างภายในวัดนะคะ
จุดประสงค์หลักคือวัดเป็นหนี้ช่างอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาทช่วงนี้ที่กำลังก่อสร้าง หล่อเสาและคานเทพื้นบนของเจดีย์ครับ จะหาเงินส่วนนั้นมาสมทบทุนสร้างเจดีย์ครับ
ค่ะ นอกเหนือจากวันนี้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีแล้ว ในทุกๆวันนะคะอยากจะเชิญชวนพุทธบริษัทที่เดินทางมาร่วมบุญที่นี่ได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ ปกติแล้ววันพระวันธรรมสวนะทุกๆวันสำคัญ ทางพุทธศาสนาสานิกชน ในหมู่บ้าน เขต วัดควนสามัคคีก็มากันประจำอยู่เลยครับ
หลังจากเสร็จกิจกรรมทางวัดควนสามัคคีแล้วนะคะผู้ใหญ่วิชิตชูลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลพ่วงพรหมครนะคะพร้อมไปด้วยสจวัชรินทร์สุขใสสจบอยนะคะสุราษฎร์ธานีเขต2ได้เดินทางไปร่วมกิจกรรมที่สำนักสงฆ์บ่อถ่านนะคะบ้านพลุส้มนะคะทางนี้ทางวัดก็ได้ทำกิจกรรมดีๆนะคะทางพระพุทธศาสนานะคะมีการขอขมานะคะเกี่ยวกับผู้สูงอายุแล้วก็อาบน้ำให้ผู้สูงอายุนะคะมอบของขวัญให้ผู้สูงอายุด้วยนะคะวันนี้นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของวันนี้นะคะค่ะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99.